Kanid.net เรียนคณิตออนไลน์ สามารถช่วยคุณได้
กว่าจะถึงจุดหมาย มันไม่ใช่เรื่องง่าย
สรุปแล้วเซต A ได้แล้วเอาเขียนไว้ตรงนี้ เซต A ก็คือเซตของ4กับ12ได้เซต A แล้ว คราวนี้เซต B เห็นไหมมาอีกแล้วเซต B มาอีกแล้ว นักเรียนเซต B มาอีกแล้วนี่มาอีกแล้วนักเรียนต้องรู้สึกว่ามันคือสมการกำลังสอง นักเรียนรู้สึกไหมนะ ต้องรู้สึกแล้วนะต่อไปนี้นะ เจอหลายรอบแล้วนะ นี่ อ้าวเขียนให้ชัดเจนก็จะได้งี้1 x กำลัง1ส่วน2เนี่ยเขียนงี้ x กำลัง1ส่วน4ทั้งหมดกำลังสองเห็นไหม เลขชี้กำลังซ้อนกันจับคูณกันมันก็ได้1ส่วน2เหมือนเดิม เนี่ยมันต้องทำย้อนกลับอย่างเงี้ยนะมันยากเลย ต้องฝึกมองให้ออกนะว่ามันคือสมการกำลังสอง เนี่ยนี่กำลังสองแล้วอันนี้กำลังหนึ่งเห็นไหมเนี่ย ทั้งหมดกำลังหนึ่งอ่ะ แล้วก็ลบ6ตอบ0นี่ เนี่ยข้อสอบจะออกเงี้ยเยอะเลยนะเดี๋ยวไปเจอในล็อกอีก ใน exponential อีก อะไรคูณกันได้ลบ6บวกกันได้ลบ1แยกเป็น2เล็บอีกอะ ก็ลบ3กับบวก2ก็เลยได้ x กำลัง1ส่วน4ลบ3กับ x กำลัง1ส่วน4อะไรนะ บวก2นี่กำลัง1ส่วน4ก็ไม่ตอบลบอีกแล้ว เห็นไหมกลนที่4อ่ะ มันไม่ยอมตอบลบเพราะฉะนั้นบวกกับ2ก็ได้ละ ได้จำนวนบวกอีกอะนะถ้านักเรียนจะดันทุลังก็มันตอบลบ2เป็นไปไม่ได้ ก็เลยบังคับให้ก้อนนี้ตอบ0เท่านั้น ได้ x กำลัง1ส่วน4เท่ากับ3ทำยังไงจะเหลือ x ตัวเดียวอ่ะ ก็ยกกำลัง4ทั้งสองข้างเนาะ ยกกำลัง4ทั้งสองข้างก็ได้ x 3กำลัง4ตอบอะไรอ่ะ81สรุปแล้วเซต B ก็ตอบ81ตัวเดียว ถ้าไม่แน่ใจก็แทนค่าดู เนี่ยแทนค่าเลย81ยกกำลัง1ส่วน2 81มันก็คือ9กำลัง2ใช่ไหม ถอด square root นั่นเองตอบ9นะตัวนี้ตอบ9ต่อไป81ก็คือ3กำลัง4ตอบ3 9ลบ3ลบ6ตอบ0จริงไหม จริง เพราะฉะนั้นเซต B ก็ตอบ เซต B ก็ตอบ81ลูกเซต B ตอบ81 คราวนี้โจทย์ถามว่าเซต A บวกเซต B คืออะไรทำตามนิยามนะ เซต A บวกเซต B ต้องตอบเซตเนี่ยต้องตอบเซต เซต A บวกเซต B ตอบเซตนะแล้วสมาชิกมาจากไหนจับสมาชิกใน A บวกสมาชิกใน B เนี่ยนักเรียนก็4บวกกับ81ก็ได้85ต่อไป12บวก81ก็ได้93ก็หมดแล้ว เราบวกครบหมดแล้ว ตอบตัวเลือกที่2
ว่าจะถึงจุดหมาย มันไม่ใช่เรื่องง่าย
ฟังก์ชัน exponential เป็นอย่างนี้โลก ฟังก์ชัน exponential มีชื่อจริงอ่ะชื่อเล่นชื่อน้องเอฟลูกชื่อเล่นชื่อน้องเอฟ ชื่อจริงชื่อ เซตของคู่อันดับ x y เป็นสมาชิกของ r คูณ r บวกนี่ r คูณ r บวกก็แปลว่า x เป็นจำนวนจริงใดๆ y เป็นจำนวนจริงบวกเท่านั้น โดยที่ y ตอบ a กำลัง x y ตอบ a กำลัง x นะครับ และ a เป็นอย่างไร a นี่มากกว่า0และทำไมนะ a ไม่เท่ากับ1เพราะว่าถ้ามันเท่ากับ1เนี่ยมันวุ่นวายอ่ะมันไม่ใช่พวกของเขา ถ้ามันเท่ากับ1นะ1กำลังอะไรก็ตอบ1ใช่ไหม ถ้า a ตอบ1เนี่ยนะฟังนะ ปิดปิดปิดก่อนปิดก่อนเนี่ยนี่ปิดแล้ว นี่แหละชื่อจริงยาวมากเลยชื่อเล่นชื่อน้องเอฟนะครับ ฟังก์ชัน exponential ละอันเนี้ย ถ้า a มันตอบ1มันก็อย่างนี้ไงนักเรียนเนี่ย y เท่ากับ1กำลัง x 1กำลัง x ก็ได้ y เท่ากับ1นั่นเอง y เท่ากับ1รูปร่างหน้าตาก็เป็นฟังก์ชันคงตัว ฟังก์ชันเชิงเส้นไง y เท่ากับ1เนี่ยนี่ เนี่ย y เท่ากับ1เห็นไหม แต่ฟังก์ชัน exponential มันเป็นฟังก์ชันเส้นโค้ง เส้นโค้ง เส้นโค้งยังไง a มากกว่า0 a ไม่ตอบ1เลยแบ่งเป็น2พวกนักเรียน เขียนเส้นจำนวนแบ่งเป็น2พวกเลยเนี่ย นี่เลข0นะนี่เลข1นะ นี่มากกว่า0แล้วห้ามตอบ1ก็วงโปร่ง นี่ไงนี่ช่วงที่1นี่ช่วงที่2 ถ้าเป็นช่วงที่หนึ่ง จะเป็นฟังก์ชันลด เนี่ยถ้าเป็นช่วงที่หนึ่งนะรูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ลูกเนี่ยรูปร่างหน้าตามันนะ รูปร่างหน้าตาของ exponential เนี่ย นี่มันจะไหลลงมานี่ไหลลงมานี่ นะครับเนี่ย exponential สมการนี้ชื่อว่า สมการนี้นะชื่อว่า y เท่ากับ a กำลัง x a อยู่ระหว่าง0กับ1นี่คือช่วงที่1ถ้า a อยู่ในช่วงที่2เป็นฟังก์ชันเพิ่ม เป็นตากราฟของมสว ที่หลายคนอยากไปเรียนเนี่ย เมื่อก่อนอาจารย์เลก็จบมสวแต่วงเล็บพิษณุโลกนี่ เห็นไหม เนี่ยเรียนตากราฟอันนี้กัน มันแปลว่าอะไร มันแปลว่ายิ่งเรียนนานปีความรู้สูงขึ้น เห็นไหม เขาตั้งชื่ออะไรรู้ไหม ชื่อสมการเขาชื่อว่า เนี่ยชื่อคล้ายๆกันนี่แหละ a กำลัง x แต่เขาไม่ใช้ชื่อ a เขาเปลี่ยนใหม่เป็น y เท่ากับ e กำลัง x e แปลว่าอะไร e แปลว่า education การศึกษาคือความเจริญงอกงามเนี่ย บางคนก็เรียนกราฟนี้เนี่ย <laughs> ก็เรียนได้ปีเดียวก็กลับบ้านเลยนะโดนรีไทร์ลูก มีเยอะเลยนะ ยิ่งสมัยนี้ยิ่งเยอะนะ เพราะนักเรียนเรียนท่องไป พอไปเรียนมหาวิทยาลัยเขาให้เขียนหมดอะ e ตัวนี้เป็นค่าของลอการิทึมซึ่งมีค่า 2.718 ไปเรื่อยๆเป็นจำนวนอัตตกยะ เห็นไหม 2.718 ก็อยู่บริเวณนี้ใช่ไหมล่ะ นี่นะเขามีความหมายหมดนะเพราะคนตั้งนี่มีความรู้ทางคณิตศาสตร์ตากราฟอันนี้ ที่ใช้เป็นหัวเข็มขัดแล้วก็เป็นเข็มไทเข็มติดเสื้อเนี่ยเธอไปดูเถอะ รูปนี้ทั้งนั้นเลย นะครับไม่มีรูปนี้นะ <laughs> รับรองไม่มีรูปนี้ ตัวอย่างโลก ตัวอย่างก็คืออะไร ตัวอย่างเช่น y เท่ากับ3กำลัง x เนี่ยอย่างเงี้ย เป็นฟังก์ชันเพิ่ม และอันนี้ล่ะตัวอย่างลองดูตัวอย่างสักข้อนะ y เท่ากับอะไรครับ เศษ1ส่วน5ทั้งหมดกำลัง x เห็นไหมอยู่ระหว่าง0กับ1กราฟเขาเป็นกราฟ แบบ one to one ด้วย นะเป็นฟังก์ชันแบบ one to one เอ๊ะ one to one ดูยังไงนะจำได้ไหม เวลาจะดู one to one นะ เนี่ยลากอย่างนี้แปลว่าดูอะไรนะ ลากเส้นให้ขนานกับแกน y นี่ดูอะไรนะ ดูว่าเป็นฟังก์ชันไหมใช่ไหม x ต้องไม่ซ้ำใช่ไหม เสร็จแล้วว่าจะดูว่า one to one ให้ลากขนานแกน x ลูก เห็นไหมไม่ซ้ำไม่ซ้ำ นะ เมื่อมันเป็น one to one ก็ส่งผลให้ เวลานักเรียนไปแก้สมการฟังก์ชัน exponential ก็ฐานเท่ากันเลขชี้กำลังเท่ากันจบเลย ฐานเท่ากันเลขชี้กำลังเท่ากันเพราะมันเป็น one to one นะครับ เสร็จเรียบร้อย ทุกคนดู พอเรารู้ฟังก์ชัน f เสร็จก็มารู้ไอ้แมงพันนี้อีกนี่นักเรียนดู f inverse แน่ f inverse คืออะไร ก็คือเซตของคู่อันดับ x y เป็นสมาชิกของ r บวกคูณ r นี่ต้องกลับกันตรงนี้ต้องกลับกันเห็นไหม ต้องกลับกันโดยที่ ไม่ได้เปลี่ยนคู่อันดับ x y ก็ต้องมาเปลี่ยนที่สมการ ก็จะได้เป็น x เท่ากับ a กำลัง y แล้ว a ก็เหมือนเดิมก็คือ a มากกว่า 0 และ a ห้ามตอบ 1 เหมือนเดิมนี่ เหมือนเดิมนะครับนี่คือ f inverse คราวนี้ f inverse นักเรียนดู f inverse มันเป็น inverse ของฟังก์ชัน f ฟังก์ชัน exponential exponential ถ้าเป็นฟังก์ชันเพิ่ม นักเรียนครับเป็นฟังก์ชันเพิ่ม นี่ฟังก์ชันเพิ่มรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมนี่ origin exponential พอ inverse inverse ทำไง inverse ทำงี้นี่แค่นี้จบแล้ว inverse นี่แหละกราฟ inverse เสร็จแล้ว ดีใจไหม เนี่ยเปลี่ยน y เป็น x เปลี่ยน x เป็น y ส่องดูทางด้านหลังเนี่ย เห็นไหมส่องดูทางด้านหลัง แล้วนี่คือแกน x นี่คือแกน y เห็นไหมส่องดูด้านหลัง นี่แหละคือ x เท่ากับ a กำลัง y เนี่ย inverse แล้วมันก็ยังเป็นฟังก์ชันเพิ่มเหมือนเดิมเห็นไหมครับ ฟังก์ชันเพิ่มเหมือนเดิม ใช้ทฤษฎีส่องนะครับ เขาเรียกทฤษฎีส่องของอาจารย์เหล็ก ส่องทางด้านหลัง เปลี่ยนแกน x เป็นแกน y เปลี่ยนแกน y เป็นแกน x ที่ได้อย่างนั้นก็เพราะว่าเกิดมาจากเส้นสมมาตรนั่นเองเราพับที่เส้นสมมาตร นะ ถ้าเป็นฟังก์ชันลดล่ะ ฟังก์ชันลดนักเรียนฝึกเขียนดูนะครับจะรู้เรื่องนะ เรียนไปแล้วต้องฝึกนะครับ นี่ฟังก์ชันลดญาติพี่น้อง ฟังก์ชันลด นี่คือ y เท่ากับ a กำลัง x พอ invert ก็ไปส่องดูด้านหลังอีก เปลี่ยน y เป็น x เปลี่ยน x เป็น y เนี่ยส่องดูด้านหลังนี่เห็นไหมไหลลงเหมือนเดิมก็เป็นฟังก์ชันลดเหมือนเดิม ไอ้หมอเนี่ยชื่อ x เท่ากับ a กำลัง y เสร็จเรียบร้อย ทั้งคู่เป็นอะไรเนี่ยตอบครูที่เนี่ย ทั้งคู่เป็นฟังก์ชันแล้วก็ one to one เหมือนเดิม ใช่ไหมครับ คราวนี้ ฟังก์ชันเนี่ย ฟังให้ดีนะนักเรียนฟังให้ดีนะ ฟังก์ชันเนี่ยเขาจะเขียน y ในรูป x ได้ทุกฟังก์ชันเลย คณิตศาสตร์เลยเจอทางตันนักเรียน เนี่ย มีสมบัติอะไรไหมเนี่ยที่ y เป็นเลขชี้กำลังแล้วก็ให้มันล่วงลงมาข้างล่างอ่ะ มีไหม จะเขียน y ในรูป x อ่ะเขียนไม่ได้สักที เจอทางตันเลยนักเรียน คณิตศาสตร์เจอทางตันแล้ว เดี๋ยวมีอีกนะทางตันมีอีกเรียนไปเรียนมาเดี๋ยวมีอีกเรื่องที่สองมีอีก เจอทางตันเขาก็เลยบอกต่อไปนี้เห็นอย่างนี้นะตั้งชื่อใหม่เหอะ ชื่อ y เท่ากับ log x ฐาน a นี่แหละ ล็อกมาจากไหนก็มาจากเจอทางตัน ตั้งชื่อเลยเนี่ยตั้งชื่อขึ้นมา เพราะว่าพยายามจะจัด y ในรูป x จัดยังไงก็ไม่ได้สักทีเลยก็ตั้งชื่อใหม่เลย เพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของนักเรียนว่าเจอตัวนี้ก็มาจากตัวนี้เห็นไหม อ๋อขออภัย ลืมดู เจอทางตันนะครับเจอทางตันนะ ถ้านักเรียนเจอ y เท่ากับ log x ฐาน a คิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกกลับมาหาสมการเดิมแล้วมันจะตอบปัญหาได้หมดเลยนักเรียน เนี่ย เพราะฉะนั้น log y เท่ากับ log x ฐาน a จึงตอบว่า x เท่ากับ a กำลัง y ไขว้กันเท่านั้นเอง ไขว้กัน ฐานของ log ก็กลายเป็นฐานของเลขยกกำลังเหมือนเดิม เป็นฐานของ log ด้วยฐานของเลขยกกำลังด้วย เพราะฉะนั้น x ตัวนี้ นักเรียนฟังนะครับ x ตัวนี้เป็นลบได้ไหมครับ ไม่ได้เป็นศูนย์ก็ไม่ได้เพราะว่าต้องเป็นบวกเท่านั้น ต้องเป็นบวกเท่านั้นนะ เหตุที่ต้องเป็นบวกเท่านั้นก็เพราะอย่างนี้ฮะเนี่ยเห็นไหมต้องเป็นบวกเนี่ยต้องเป็นบวกนะครับ ต้องเป็นบวกนะครับ x ต้องเป็นบวกเท่านั้น ส่วนค่าล็อกเป็นจำนวนจริงใดๆนะครับ เนี่ยตัวนี้ต้องเป็นบวกเท่านั้นไม่เป็นศูนย์ด้วยแล้ว a นี่ก็ต้องมากกว่าศูนย์ไม่ตอบ1ด้วยล็อกฐาน1ไม่เคยมี นะครับล็อกฐาน1ไม่เคยมี จบแล้วเนี่ยที่มาของล็อก เดี๋ยวเราก็จะไปสนุกกับล็อกตอนนี้สนุกกับ exponential ก่อน
กว่าจะถึงจุดหมาย มันไม่ใช่เรื่องง่าย
นักเรียนกลับไปอ่านในหนังสือใหม่นะอีกรอบหนึ่งนะโอ้โหนักเรียนจะหูตาสว่างขึ้นแล้วครับเนี่ย อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองมันแวบขึ้นมานะในขณะที่อาจารย์เหล็กสอนปีไหนไม่รู้จำไม่ได้เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย ว่าโอ้คณิตศาสตร์เจอทางตันนี่เองอะไม่เคยมีใครบอกอาจารย์เหล็กด้วยนะ อ่านหนังสือเล่มไหนก็ยังไม่เคยเจอเลยเนี่ย ว่าจะเขียนหนังสือ ไปเผยแพร่สักทีก็ยังไม่ได้เขียนสักทีเลย เดี๋ยวจะเจอทางตันอีกในตรีโกณมิติ อ้าวดูต่อไปนะครับ จงหาค่า x จากสมการนี้ ก็วิธีทำก็คือจัดใหม่4กำลัง x ตอบ9ส่วน8ลบออก1 9ส่วน8ลบออก1ตอบอะไรครับ1ส่วน8วิธีทำก็คือ พยายามทำฐานให้เท่ากัน ฐานเท่ากันเลขชี้กำลังเท่ากันเพราะ ฟังก์ชัน exponential เป็นฟังก์ชัน one to one จะมาเท่ากันหลายตัวไม่ได้นะครับ สรุปแล้วทำเป็นฐาน2ได้ครับ2ยกกำลัง2ทั้งหมดกำลัง x ตรงนี้ก็ย้ายขึ้นบน ย้ายขึ้นบนก็8กำลังลบ1เห็นไหม8กำลังลบ1ก็เขียนเป็น2กำลัง3ทั้งหมดกำลังลบ1ได้ และแล้วตรงนี้เลขชี้กำลังซ้อนกันจับทำไมกันครับ คูณกันก็ได้2กำลัง 2x เท่ากับ2กำลังลบ3เสร็จเรียบร้อยฐานเท่ากันเลขชี้กำลังก็ย่อมเท่ากัน ที่ฐานเท่ากันเพราะกราฟมันเส้นเดียวกันไงฟังก์ชันเพิ่มเหมือนกัน แล้วเส้นเดียวกันด้วย ค่าเลขชี้กำลังต้องเท่ากัน ก็ได้ 2x เท่ากับลบ3 2x เท่ากับลบ3 x ก็ตอบอะไรเลยลูก ลบ3ส่วน2ตรงนี้ไม่ต้องตรวจคำตอบก็ได้เพราะเราไม่มียกกำลังสองตรงไหนเลยจริงไหม เป็นคำตอบที่ถูกต้องแน่นอนลูก นี่นักเรียนข้อ2ง่ายเนาะ ข้อ2ง่ายนักเรียนจะคิดแบบยากก็ได้นะ <laughs> คิดแบบยากคิดยังไง ไหน8นี่เขียนเป็นฐาน1ส่วน2ได้ไหม1ส่วน2อะไรกำลังอะไรได้8ล่ะ เห็นไหม คิดให้มันยากได้ อย่าไปคิดเลยเนาะ หรือจะคิด อย่าคิดเลย เอ้าคิดเหรอเอ้าคิดก็คิด คิดก็ตอบเศษ1ส่วน8กำลังละ ลบ1ใช่ไหมครับ นะนักเรียนจะคิดนะจะคิดแบบยากนะ แล้ว8ก็คือ2กำลังอะไรครับ2กำลัง3ก็ได้1ส่วน2กำลังลบ3ใช่ไหม ใช่ป่ะ ใช่อ้าวใช่1กำลังอะไรก็ได้1อ่ะ1กำลังลบ3มั่งนะ เลขชี้กำลังเท่ากันยุบฐานการหารได้ใช่ไหมล่ะ สรุป1ส่วน2ยกกำลัง 6x ลบ5ก็ตอบ1ส่วน2ทั้งหมดกำลังลบ3เนี่ยเห็นไหมได้แล้ว นี่อยากคิดแบบยาก ถ้าคิดแบบง่ายก็ฐาน2นี่เนี่ยย้ายขึ้นไป2กำลังลบ1ก็ลุยเลย นี่อยากคิดแบบยากก็คิดให้ดู ฐานเท่ากันเลขชี้กำลังก็ย่อมเป็นไงกันเท่ากันจบ 6x ลบ5ตอบลบ3ย้ายไปตอบ5ก็ได้ 6x เท่ากับ5ลบ3ก็เหลือ2เนาะ และแล้ว x ตอบอะไรครับ1ส่วนอะไร1 2ส่วน6อ่ะ1ส่วน3ต่อไปข้อ3ลุยเลยนะง่ายๆเนาะเปลี่ยนเป็นฐาน2ดีกว่ามั้งอย่า1ส่วน4อีกเลยเนาะ ฐาน2ก็2กำลัง ลบ2ทั้งหมดกำลัง 2x 256นี่2กำลังอะไรครับ2กำลังอะไรลูก2กำลัง8เก่งมาก2กำลัง8เลขชี้กำลังซ้อนกันจับมาทำไมกัน คูณกันลูก ก็ได้2กำลังลบ 4x เท่ากับ2กำลัง8และแล้วลบ 4x ก็ตอบ8 x ก็เลยตอบอะไรครับ 8ส่วนลบ4ก็ตอบลบ2โจทย์ถามเซตคำตอบเซตคำตอบก็คือลบ2เซตของลบ2ข้อ4จงหาค่า x จากสมการ2กำลัง x คูณ4กำลัง 2x ลบ1เท่ากับ1ส่วน8ที่เอามาให้ทำนี้ข้อสอบทั้งนั้นเลยนะเนี่ย เป็นข้อสอบนะ แต่มันเป็นข้อสอบแบบง่ายแบบให้กำลังใจผู้สอบเนาะ ทำฐานให้เท่ากันแล้ว2กำลัง2ทั้งหมดกำลัง 2x ลบ1ไอ้นี่ก็ตอบ1ส่วน2กำลัง3ย้ายขึ้นบนก็2กำลังลบ3นี่ ต่อไปต่อไปต่อไปเลขชี้กำลังซ้อนกันจับมาคูณกัน จับมาคูณกันก็ได้ 4x ลบ2เท่ากับ2กำลังลบ3ฐานเหมือนกันคูณกันนำเลขชี้กำลังมารวมกันก็ได้ 5x ลบ2ตอบ2กำลังลบ3ฐานเท่ากันเลขชี้กำลังก็ย่อมเท่ากันเนี่ย เรียบร้อยได้ 5x ตอบลบ1และแล้ว x ก็ตอบอะไรครับลบ1ส่วน5คำตอบของค่า x ก็คือลบ1ส่วน5โจทย์ถามค่า x
ปัญหาทุกอย่างพ่ายแพ้ให้กับความเพียร